โอ้ยยอด ก็โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาขี่รถเล่นกันอีกแล้วนะอืม วันนี้เรามาขี่กับฟินซิ่งกับพี่โอมนะแต่เขานัดหน้าเราไปก่อนเราเข้าไปรอกัน
Welcome.
เฉาก๊วยชากังราว
เราก็เลยมา
พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
รถสองคนนั้นมันแรงอยู่แล้วนะ รถเราไม่แรง
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เปิดเลยไลฟ์คลิปเลย
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับ ที่นำเข้าจาก ประเทศจีน ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
ก็ทำให้ขี่รถสนุก
ตีกันฉันลาป่วยแต่ถ้ามีเหล้าบอกด้วยถึงป่วยฉันก็จะไป มีแฮง
โอ้ยอด โคตรแรง เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอ้รถกูกลับเยอะ เกือบร้อยสี่
ว้า
เออ
ท้ายแรงอ่ะ เจ็ดเคโซยาน เราอะทุก
โอเค
แรงไหม
เกือบร้อยสี่
บอก
เออ
ถ้ามึงไม่ใส่หมวกหน่อยหมวกดีๆร้อยสี่ห้าอยู่มึงตัวหนักมั้ง
อืมห้าสิบดิ
เออ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะกูขี้เกียจถ่ายละอืม
ใช่ ก็แบบให้ให้ไอ้ฟลุ๊คลองลองขับรถแรงดูอะนะ
อืม
โคตรแรงเลยกูเห็นมันซัดแบบฟ้องอย่างงี้เลย
<laughs>
เยอะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่รู้ท่าทางว่ะ
เย้ด้วยโลกข้างทาง
ไม่รู้ชเวดากอง
ทุกคนกูว่ากูจะ เอ้าจะผ่อนทำไมอ่ะ
เออไม่รู้ชเวดากอง
เย้เย้เย้ขับรถไปแล้วเหรอ
ปุ๊บปุ๊บ
โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อืม ถ่ายแรงบ่
แรงเติบ